เงา วี <laughs> กูเล่นอะไรเนี่ยปัญญาอ่อน วี
C J's my homie.
ท่านผู้ชมท่านผู้ชมวี วี วีวีวี วันนี้จะพาคณะทัวร์คณะหนึ่งนะครับ เอ่อ ทัวร์เมือง จี ที เอ San Andreas นะฮะ โอเค ตอนนี้เขากำลังถือปืนยิงรถคันข้างหน้าอยู่นะครับ ท่านผู้โดยสารท่านนี้
Stay in your lane, C J.
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย
It's all good now. Get us out of here.
โอ้ยช่วยกูที ช่วยกูที ช่วยกูที มัน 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 มันไล่กูอยู่ เฮ้ย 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 เฮ้ย
Man, it's a
พาคณะทัวร์ล่วงเลย ขึ้นไงเนี่ย ขึ้นยังไงก่อนคุณผู้ชม เอา <laughs> ผมกำลังจะ กำลังจะเอาตัว ซี เจ ขึ้นฝั่ง อะไรวะเนี่ย กูมาเจออะไรเนี่ย ตำรวจ เอ้า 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 เฮ้ย อะไรกัน คณะทัวร์ผมหายไปแล้ว แม่งหล่นน้ำไปหมดแล้ว ขึ้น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  คณะทัวร์ขึ้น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  ไม่ขึ้นเหรอ ขึ้นหน่อยเถอะ เออ ขึ้นหน่อย โอ้ย เดี๋ยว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 เบรกเลย เบรกเลย เอาคณะทัวร์ก่อนนะ ขึ้นรถก่อน ไม่ต้องไปยิงเขาโอ้ย ขึ้นก่อนครับ
Keep up your speed, C J.
ท่านผู้โดยสาร ชมเมืองครับ นี่คือทะเลสาบแห่งซานแอนเดรสนะฮะ กูก็เรียกซานแอนเดรสตลอดเลย มันคือ Los Santos นะฮะ อะไรวะเนี่ย โอ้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 ท่านผู้โดยสารครับ ท่านผู้โดยสารครับ จับให้แน่นนะ เดี๋ยวตก เดี๋ยวตก จับแน่นๆนะ โอ้โห โลกวุ่นวายครับผม จับแน่นๆฮะ ท่านผู้โดยสาร กี่คนวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า โอเค ไปไปไป เราไปชมเมืองกันต่อครับผม โลกนี้มันวุ่นวาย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  โอ้ยโอ้ย โอ้ย เจ็บ เจ็บเจ็บครับอ้าปิวฮ่าฮ่า
Find the civilians, C J.
โอ้ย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 ลงครับลงครับท่านผู้โดยสารครับลงครับลงครับเดี๋ยวระเบิดครับผม ไม่ได้ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอารถคันใหม่ขึ้นมาครับผมอ่าเราจะได้ เที่ยวชมเมืองด้วยกันอีก ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาท่านผู้โดยสารเร็ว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  ลีลาลีลาลีลา ผมว่าผมไปหาคันอื่นที่มันขับได้ดีกว่า ที่มันนั่งได้อะเออ ขึ้นบนหลังกระบะมันไม่ค่อยดีนะ <laughs> ผมรู้สึกได้ มันไม่น่าจะค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่ สำหรับท่านผู้โดยสารทั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกคนนี้นะครับ เราต้องค่อยๆใจเย็นๆนะฮะผมโอ้ โหวุ่นวายแท้ วุ่นวายแท้ เอาแหละเราจะไปที่ภูเขากันนะครับผม เหมือนรถเราจะช้าเกินไปนะฮะท่านผู้โดยสารเดี๋ยวผมจะทำการ เอ่อทำให้รถเราเร็วขึ้นนะครับ เผื่อจะได้ชมเมืองแบบ รวดเร็วทันใจนะครับผม นานี้ อยู่ดีๆก็ตาย อะไรวะ งงนะเนี่ย <laughs> อยู่ดีๆก็ตายครับ ท่านผู้โดยสารของเราตอนนี้เหลือห้าท่านนะครับผม เราไม่สนใจครับเราสนใจคนที่ไปกับเรานะฮะคนที่ไม่ไปกับเราเราจะปล่อยเขาตายเดียวดายไปนะครับ เอียดเบรก ตอนนี้เป็นอากาศที่แบบว่าปกคลุมไปด้วยหมอกนะ อ่า
Oh, shit!
โอ้ชิดเลยกันเลย
Well, listen, no.
<laughs> เฮ้ยท่านผู้โดยสารหล่น
Driving lessons.
ออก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 โอ้ มันมีรถคันอื่นไหมครับเนี่ยที่แบบว่า เออสามารถนั่งได้อะ กูกูจะไม่เป็นคณะทัวร์แล้วกูจะเป็นแก๊งสเตอร์
Try to hit me, you fool.
ขึ้นไม่ได้เหรอ
They all
ว้าแย่จังขึ้นไม่ได้ อันนี้ได้ปะวะ คันบันเริ่มเลย แล้ว แล้วท่านผู้โดยสารหายไปไหนกันหมด หลบ หลบอ๋อ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ปิว โดนนิดเดียวปิวเลย ผมกำลังหารถ มอไซค์ที่ซ้อนได้มามาเพื่อนเดี๋ยวเราจะพานายไปสู่ นรก <laughs> นรกของแท้ อะไรวะเนี่ย แค่นี้ก็นรกพออยู่แล้วนะ ไปหมุนโว้
You waiting around for?
กลับไปเอามอไซค์เพื่อนกลับไปเอามอไซค์กลับมาเอามอไซค์กันมอไซค์อยู่ไหนวะ โอ้โอ้โดนเหยียบมอไซค์มอไซค์มอไซค์มอเตอร์ไซค์ มอไซค์ไฮ อ่ะไม่เป็นไรเราก็เอาขึ้นรถเจ้าโอ้ย
Do you shower and doo-doo?
ขึ้นมาขึ้นมาเพื่อน
Saddle up, homie.
โอเคเราจะไปบุกตะลุยกับแก๊งม่วงกัน ยอ ไปแก๊งม่วง
Hey, come on, man. I thought we was gangsters.
จะถึงไหมเนี่ย
DeKok is the only jeweler I trust.
เพื่อนยังอยู่ใช่ไหมโอเคเพื่อนยังอยู่ ขึ้นรถขึ้นรถ
One crash and I'm peddling, okay?
ไป โอ้ลืมลืมลืม
Yourself, homie.
ถอยหลังแล้วมันจะร่วง เอาใหม่เอาใหม่เพื่อนเราจะไปบุก
Me, you won't total
ตะลุยแก๊งไอ้นี่กัน อะไรวะแก๊งม่วงอ่า อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ จะบุกตะลุยแก๊งม่วง คณะทัวร์ คณะทัวร์ปัญญาอ่อน โอ้ย หมุนเลย สตันหนึ่งร้อยคะแนนเต็ม
Yeah.
มามาเราไป เป็นแก๊งจรชนคนอันตรายกันดีกว่านี่ครับผม
Okay, bitch, blow it.
ยิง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 เออแก๊งม่วง เหี้ยแล้วเนี่ย เอ้ยเราไปพาชมเมืองกันต่อดีกว่าคุณผู้ชมเอ้ยเหี้ยเกม เกมปัญญาอ่อนนะ
Handle these ballers, man.
บ๊อบแคทอยู่ไหนวะบ๊อบแคทหาบ๊อบแคทก่อนบ๊อบแคทบ๊อบแคทนี่ไงบ๊อบแคทเราเจอบ๊อบแคทแล้วอ้อเสียงหลงเลย
Make it crack.
เอ้าสวัสดีครับคุณตำรวจมาทำอะไรที่นี่ครับผม ไปไปขึ้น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 พักพวกครับผมขึ้นครับขึ้นครับขึ้นเด็กครับ ขึ้นไอ้เหี้ย
It's on now.
เร็วๆขึ้นเออขึ้นขึ้นดีเออเออนั่นแหละที่เหลือจะไปไหมครับไม่ไปใช่ไหมครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมเมือง Los Santos กันนะครับผมโดยที่โลก แห่งนี้มัน ไม่ค่อยปกตินะครับ ไปไปไปเราไปเที่ยวชมเมืองกันดีกว่านะอ่าทีนี้ผมจะพาทุกท่านมา เอ่อณบ้านบุคคลบุคคลหนึ่งนะเออบ้านของคาร์ลจอห์นสันนั่นเอง เรามาเยี่ยมชมบ้านของคาร์ลจอห์นสันกันดีกว่านะทุกท่านนี่คือบ้านของคาร์ลจอห์นสันหรือเรียกสั้นๆว่า ซี เจ นั่นเอง รถตำรวจพุ่ง ช่างมันละกัน
Grove Street.
ไม่อยากขำเยอะเจ็บคอ
Home. At least it was before I fucked everything up.
มา แล้วนะครับผม นี่คือบ้านของ เอ่อพนักท่านคาวจอห์นสัน เชี่ยอะไรวะเนี่ย มาจากไหนเนี่ย โอเค นี่คือพนักท่านคาวจอห์นสันหรือ ซี เจ ของเรานั่นเอง อ่า เรามาเยี่ยมชมบ้านเขากันนะครับ อ่า ทุกท่านลงครับผม ลง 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 ลง
Man, look at them raggedy ass shoes, dog.
ลงแล้วรถหาย
You touching me, fool.
เอียงกอ รถหาย หายไปไหนวะ โอเค นี่ก็คือหมู่บ้านแห่ง Grove Street นะครับ ใช่ป่าวะ น่าจะใช่ เขาเรียกแถวนี้ Grove Street เออ ส่วนพวกนั้นก็คือแก๊ง
For homie.
Grove Street แหละนะ อ่า นี่ก็คือหมู่บ้านแห่งตำนานใน จี ที เอ นะครับ ใครพูดถึงก็ต้องรู้จักหมู่บ้านแห่งนี้ หมู่บ้านแห่งนี้มีประวัติอันยาวนาน นานมากๆ นานจนลืมไปว่ากูต้องพูดอะไรต่อเนี่ย ขึ้นรถกันนะครับผม มา ขึ้นไหมครับ ไม่ขึ้นโอเค
Yo, give me some love,
งั้นก็ตรงนี้นะครับผม ถือว่าท่านมาถึงจุดที่หมายของท่านแล้ว โอเค เราจะไปกันต่อนะครับ ไป
Watch out, C J, damn!
เฮ้ย เกือบพัง ใจเย็น โอเค ต่อไปเราจะไปดู ภารกิจที่แบบ
C J, you drive like a bitch.
ว่าจะทำให้ทุก <laughs> เป็นภารกิจที่ช่วงแรกเราจะ
C J, let's roll, man.
ต้องเล่น
Crack your head! Thanks, C J.
อ้าวติด ติด ติด ติดเลย อ้าว แม่งขึ้นไปข้างบน เฮ้ย ลงมา
You'll never get none with that old.
ที่บ้านให้ อภัยแล้วพวก ลงมา นี่คือภารกิจนะครับผมที่เราจะต้องเล่นตอนแรก อ้าว เป็นภารกิจแบบว่าให้เรามาตัดผมมานะ อ่า โอเค อ่ะ ลงครับท่านผู้โดยสารครับผม เดี๋ยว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 ทำไมกูลงแล้วรถมัน หาย
Who you mad dog?
ฮะ
Ever wear them shoes again.
ท่านผู้โดยสารงงไหม ถ้าท่านไม่งงแต่ผมงงนะ มันหายไปเลยเนี่ย มันหายไปแล้ว
Hanley's
อ่า นี่คือร้านตัดผมนะครับผม อ่า พร้อม เอ่อ พันห้านะครับ
Got squats, huh? Send them junkies over here.
กระทืบ โอเค เมื่อ เราเสร็จจากภารกิจตัดผมเสร็จแล้วของเรานะครับผม
Kick back, little homie.
เราขอแนะนำร้านพิซซ่าของเราที่ทำให้ ซี เอ ทุย <laughs> ที่ทำให้ ซี เจอ้วนได้นั่นเอง
Watch yourself.
นั่นก็คือร้านพิซซ่าตรงนี้นะครับ โอเคไป ตอนนี้เป็นเวล
Don't drive drunk, C J. Driving skills lacking, boy.
คืออะไรวะ
You out of bounds, homie.
<laughs>
Hey, you pushing me?
ปิ้วเลย พื้นที่เหลือๆครับผม ชิดในพี่ ชิดใน ชิดในเลยพี่ ชิดในเลย โอเค ขึ้นกันครบแล้วนะครับผม คนอื่นเขาไม่ขึ้นกับเรา เราขึ้นกันเองนะครับ อะไรกันเนี่ย เอามีผู้โดยสารตกหล่นนะครับผม อ่า ขึ้นครับ ขึ้น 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 มีพื้นที่ให้ทุกท่านนะครับผม อ่า ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง ชิดในเลยพี่
Me or my
จะพาทัวร์นรก แม่งทัวร์ได้สองวิ นรกจริงๆ ระเบิดไม่ก็รถคว่ำ นี่คือทัวร์ เอ่อ ใช้ตั๋วครั้งเดียวนะครับผม ไปไม่มีกลับ โอ้ย
Homie. Oh shit!
เฮ้ย อะไรกันเข้ามาในนี้ได้อย่างไร ออกยังไงครับเนี่ย ขอออกหน่อย ขอบคุณครับ
C J.
โอ้โอ้โอ้
Shit, we're burning
อ๋อผมอยากลองเล่นแบบว่า เอาไอ้พวกนี้ไปอยู่ข้างบนแล้วก็
Wrong call shit.
<coughs> รถคว่ำมันจะเป็นยังไงวะ ไปครับ คณะทัวร์ของเรา เราจะพาทุกท่านไปสู่ เอ่อ จุดหมายปลายทางที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้นะฮะ และอาจจะไม่มีวันกลับมาก็เป็นได้ อ่า
We gotta roll.
เหมือนผมจะกดเอฟเฟกต์ผิดนะฮะเมื่อกี้ ช่างมัน นี่คือพื้นที่ใหม่ของเรานะครับผม เราสามารถขึ้นไปบนตึกสูงได้ไหม ตึกสูงอะ ตึกสูงอะ เดี๋ยวลองดู สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ ท่านผู้โดยสารหาย ลงก่อน เออ ตายอะ อะไรเนี่ย เราอยากไปตึกสูงแล้วเราเห็นตึกสูงแล้วนะครับผม อ่า โอเค นี่คือ ซี เจ นะครับผม อ่า ทีนี้เราก็ไปตรงนี้ โอเค ทีนี้เราก็สปอนรถออกมานะครับ แล้วก็ทำการสปอนไอ้เจ้าพวกนั้นออกมานะครับ เฮ้ย รีบเกินกู สปอนเจ้าพวกนั้นออกมานะ ท่านผู้โดยสารจงขึ้นรถของเรา เราจะพาทุกท่านไปสู่ เอ่อ พื้นที่ที่น่ากลัวที่สุดใน เอ่อ โลกนี้นะครับผม ไป
Put my seatbelt on. It's all good now. Get us out of here.
เฮ้ย ย้ายได้ว่ะ ท่านผู้ชม นานี้ เงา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  เงา เงา วี กูเล่นอะไรเนี่ย ปัญญาอ่อน วี
C J's my homie.
ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม วี วี วีวีวี ไปตรงนู้นดีกว่านะเราเห็นตึกตึกสูงนะครับผมอ่าไปเลยวีวี ฮึบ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 เราต้องมุมกล้องไปด้วย วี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  ขึ้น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 เฮ้ยมันดูดูโง่อะ เวลาเล่น วีไปแล้ว วู้ วู้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วตามกล้องไปเอากล้องไปด้วยเอากล้องไปด้วย อืมอืม ลงลงลงหาที่จอดที่จอด อ่าเอาบักบักบัก โอเค อยากเล่นมานานแล้ว วี วู
Lane, C J.
เยี่ย ล่วง เฮ้ยคนแม่งหายก่อนนะโอ้เฮ้ยแต่แต่ฮา คนแม่งลอย โอ้ยมุด
Shit, this car's gonna blow.
มีของเล่นใหม่ยะกู โอ้ย อ่าให้มันยิงกัน แล้วเราก็จะพุ่งชน เออนั่นแหละ แบบนั้นแหละ <laughs> ตัวลอยเลย อ๋อเยอะๆหน่อย เออเยอะๆอ้าวเกมหลุด เกมหลุด <laughs> แม่งค้างเลย แล้วก็หลุดแล้วเนี่ย เล่นเล่นอยู่เกมหลุดอะไรวะเนี่ย โอเคโอเคเลิกก็เลิกไหนๆมันก็ให้เลิกเราเลิกเล่นนะฮะ